ของใช้รอบๆตัวเราเนี่ยเคยสงสัยไหมครับว่ามันถูกสร้างขึ้นมายังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของสิ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ แต่จริงๆ แล้วซ่อนความลับทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งเอาไว้ นั่นก็คือเพลทแม่พิมพ์ครับ ใช่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำที่เราดื่ม ของเล่นเด็ก หรือแม้แต่ชิ้นส่วนรถยนต์ที่เราขับ ของพลาสติกพวกนี้ทั้งหมดเลย มีจุดกำเนิดเดียวกัน มาจากกระบวนการที่ต้องบอกว่าโคตรจะแม่นยำเลย แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ข้างหลังความเป๊ะปังของมันเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ และคำตอบก็คือเจ้าสิ่งนี้แหละครับ เพลทแม่พิมพ์ คือถ้าเราจะเปรียบแม่พิมพ์ทั้งก้อนเนี่ยเป็นเหมือนร่างกายคนเรานะ เพลทนี่ก็คือกระดูกสันหลังเลย เป็นทั้งโครงกระดูกที่ให้ความแข็งแรง แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อที่คอยควบคุมทุกอย่าง พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นรากฐานที่กำหนดชะตาของผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเลยครับ มองแวบแรก ก็เหมือนแผ่นเหล็กหนาๆธรรมดาธรรมดาแผ่นหนึ่งใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย แผ่นเหล็กแผ่นนี้แหละครับ คือรากฐานที่ต้องแบกรับทุกอย่าง ทั้งความกดดันมหาศาล ทั้งความคาดหวังของทั้งโรงงานเอาไว้เลย แล้วถ้าเกิดว่ารากฐานที่ว่าเนี่ยมันดันไม่แข็งแรงพอ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ อะไรจะตามมาเมื่อโครงสร้างที่ควรจะนิ่งที่สุด แข็งแกร่งที่สุด กลับสั่นคลอนซะเอง และนี่คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ ในขั้นตอนการฉีดพลาสติกเนี่ยแม่พิมพ์ต้องทนแรงบีบอัดที่แบบมหาศาลมากๆ ขนาดไหนน่ะล่ะครับ หลักหลายร้อยตันครับ หลายร้อยตัน ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนมีรถถังสัก10 สิบคัน มาจอดทับอยู่บนแผ่นเหล็กแผ่นเดียว นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เพลทแม่พิมพ์ต้องเจอ ซ้ำไปซ้ำมาทุกครั้งที่ผลิตงานหนึ่งชิ้น ทีนี้พอเพลทมันเจอแรงกดขนาดนั้นเข้าไป แล้วมันทนไม่ไหว มันก็จะเกิดการโก่งตัวครับ โก่งแค่นิดเดียวจริงๆนะ แต่ไอช่องว่างที่เกิดขึ้นเพียงเสี้ยวเล็กๆเนี่ยแหละครับ มันมากพอที่จะทำให้พลาสติกที่กำลังร้อนๆเหลวๆเนี่ยเล็ดลอดออกมากลายเป็นครีบ หรือที่ในวงการเขาเรียกว่า flash ที่เราเห็นเป็นส่วนเกินน่ารำคาญบนชิ้นงานพลาสติกนั่นแหละครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นเหมือนโดมิโนเลย พอรากฐานมันอ่อนแอใช่ไหมเพลทก็โก่งพอเพลทโก่งก็เกิดครีบ แล้วแรงเค้นที่มันเพิ่มขึ้นมาผิดปกติเนี่ย มันก็ลามไปทำลายชิ้นส่วนสำคัญอื่นๆ อย่างพวกเสาไกด์ให้พังเร็วกว่าที่ควรจะเป็นอีก พังกันเป็นทอดๆเลย แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ทางออกก็คือ เราต้องสร้างรากฐานที่perfect ตั้งแต่แรกเลยครับ หัวใจสำคัญของมันมี 2 อย่างเท่านั้นเอง คือความเรียบกับความขนานที่ต้องเป๊ะ เป๊ะในระดับไมครอนเลยนะ เพื่อให้แน่ใจว่าแม่พิมพ์จะประกบกันได้สนิทแบบไม่มีช่องว่างให้อากาศผ่านได้เลย เอาละครับ เรามาดูความท้าทายข้อที่ 2 กันต่อเลย ปัญหานี้เนี่ยจะว่าไปแล้วมันร้ายกว่าเดิมอีกนะ เพราะมันเป็นความผิดพลาดเล็กๆ เล็กจนเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่พอไอ้ความเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันมารวมตัวกันเท่านั้นแหละ หายนะบังเกิดเลยครับ คืออย่างนี้ครับ แม่พิมพ์จริงๆ เนี่ยมันไม่ได้มี Plate แค่แผ่นเดียวนะ แต่มี 5-7 แผ่นซ้อนกันเป็นแซนด์วิชเลย ทีนี้ลองคิดดูว่าถ้าแต่ละแผ่นมันเพี้ยนไปแค่ 0.02 มิลลิเมตร คือมันเล็กกว่าเส้นผมเราอีกนะ แต่พอเราเอา Plate 5 แผ่นมาซ้อนกัน ไอ้ความผิดพลาดเล็กๆ นั้น มันก็ถูกบวกทบกันในเรื่อยๆ จนกลายเป็น 0.1 มิลลิเมตร ซึ่งในโลกของงานละเอียดแบบนี้ ถือว่ามหาศาลเลยครับ เป้าหมายของเราคือทุกชิ้นส่วนต้องเรียงตัวเป็นเส้นตรงเดียวกันเป๊ะๆ ศูนย์กลางต้องตรงกันหมด แต่ผลลัพธ์ที่เกิดจากความผิดพลาดสะสมนี่สิครับ เละเทะเลย ทุกอย่างมันจะเบี้ยวเยื้อง ไม่ตรงศูนย์กลาง เหมือนภาพที่เห็นนี่แหละครับ มันคือความพังพินาศดีๆ นี่เอง และผลที่ตามมาแบบตรงๆเลยก็คือ จบเห่ครับ ชิ้นส่วนต่างๆ อย่างพวก insert เนี่ย มันจะยัดไม่เข้าล็อกของมัน ประกอบยังไงก็ไม่ลงตัว สรุปคือแม่พิมพ์ทั้งชุดที่สร้างมา ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพียงเพราะไอ้ความผิดพลาดเล็กๆ ที่ไม่มีใครสังเกตเห็นนี่แหละครับ แต่ว่า Plate แม่พิมพ์เนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่ความแข็งแรงภายนอกนะ ภายในตัวมันเองก็มีความลับซ่อนอยู่อีกครับ มันไม่ใช่แค่เหล็กตันๆ ทื่อๆ นะ แต่มันคือระบบที่ซับซ้อนมากๆ เปรียบไปก็เหมือนกับเป็นระบบหมุนเวียนเลือดของแม่พิมพ์ทั้งตัวเลย ใช่แล้วครับ ภายในแผ่นเหล็กหนาๆที่เราเห็นเนี่ย มันมีระบบสำคัญซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น water channels หรือท่อทางเดินของน้ำหล่อเย็นที่คอยคุมอุณหภูมิ มี insert pockets หรือเบ้าสำหรับใส่ชิ้นส่วนอื่นๆ แล้วก็มีระบบไกด์พวกรูสำหรับเสาไกด์ที่คอยนำทางให้แม่พิมพ์เปิดปิดได้เป๊ะ และแน่นอนว่าทุกๆ ระบบที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยมันต้องทำงานประสานกันแบบแม่นยำที่สุด คือทางเดินน้ำห้ามรั่วเด็ดขาด เบ้าทุกอันต้องพอดีเป๊ะๆ รูเสาไกด์ก็ต้องตรงเป๊ะ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ100%ไม่งั้นแม่พิมพ์ก็ทำงานไม่ได้ครับ ความซับซ้อนระดับนี้เนี่ยมันต้องการ 2 อย่างครับ 1 คือการออกแบบที่ฉลาดสุดๆ และ 2 ก็คือเครื่องจักรที่แม่นยำสุดๆ อย่างเครื่อง CNC เพื่อเปลี่ยนแบบในคอมพิวเตอร์ให้กลายเป็นชิ้นงานจริงที่สมบูรณ์แบบทุกกระเบียดนิ้ว ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแข็งแรง ความเที่ยงตรงเป๊ะๆ หรือระบบภายในที่ซับซ้อน ทุกอย่างมันคือองค์ประกอบที่ต้องมารวมกัน เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุด ให้กับผลิตภัณฑ์ที่เราหยิบจับใช้กันอยู่ทุกวันนี้เอง มันก็ตรงกับสุภาษิตที่ว่า เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนั่นแหละครับ คุณภาพของชิ้นงานพลาสติกที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันถูกตัดสินไปแล้วตั้งแต่ก่อนที่เม็ดพลาสติกเม็ดแรกจะถูกฉีดเข้าไปในแม่พิมพ์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นนะครับ ความสมบูรณ์แบบของของใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันไม่ได้เริ่มที่ตัววัสดุอย่างพลาสติกนะ แต่มันเริ่มต้นจากความแม่นยำที่เรามองไม่เห็น ที่มันซ่อนอยู่ในรากฐานอย่างเจ้า Plate แม่พิมพ์แผ่นนี้นี่เอง สุดท้ายก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่นๆนะครับว่า แล้วเบื้องหลังสิ่งของอื่นๆ ที่อยู่รอบตัวเราล่ะ มันยังมีความแม่นยำสุดทึ่งแบบไหนซ่อนอยู่อีกบ้าง บางทีครั้งต่อไปที่หยิบของอะไรขึ้นมาใช้ เราอาจจะมองมันเปลี่ยนไป แล้วก็เห็นคุณค่าของความสมบูรณ์แบบที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นก็ได้ครับ